สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงนะคะ ของคนลัคนาราศีกุมนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องของแม่หมอนี้จะดูเป็นลัคนาเป็นหลักนะคะทำนายลัคนาเป็นหลัก ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็ เอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เวลาเกิดไปหาได้ในเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาดูเปรียบเทียบกับคลิปคำทำนายนะคะ ว่าตรงหรือไม่ตรงยังไงนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline เป็นการทายกว้างๆนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาจริงๆก็อนุโลมให้ดูเป็นราศีกุมได้ แต่ว่าความแม่นยำจะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ สำหรับราศีกุมนะคะ แม่หมอก็หยิบไพ่ออกมาแล้วนะนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ คือไพ่ใบแรกของคุณนั้นก็จะเป็นไพ่ ราชาถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้คนกุมเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้คนกุมจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนหลายๆคนเลยนะคะ บางคนอาจจะมาขอความ ช่วยเหลือหรือว่าขอคำปรึกษาจากคนกุมเยอะนะ เพราะว่าตัวคุณนั้นจะค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างจะอบอุ่น ดูใจดีแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายๆคนได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นเยอะนะนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็สื่ออีกอย่างหนึ่งนะ สื่อถึงเรื่องของอ่า ที่ไพ่บอกว่าบางทีคุณให้คำปรึกษาคนอื่น คุณก็ต้องหันมาดูสภาพ ชีวิตของตัวเองบ้าง เป็นเวลาที่คุณต้องมานั่งทบทวนเรื่องของตัวเองบ้างในบางคนบางท่านนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้มันสื่อถึงความหมายของพ่อม่ายด้วยนะคะ สื่อถึงความหมายของพ่อม่ายคนที่ตกพุ่มไม้นะคะ แล้วก็ แต่ว่าไพ่ใบนี้จะให้โชคในเรื่องของอ การงานนะคะ พวกงานศิลปะต่างๆจะดีมากๆเลยนะคะ มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีให้ความบันเทิงกับผู้อื่นนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดี ไพ่ประกบหน้าก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ช่วงนี้ ใครที่เป็นนายหน้าค้าขายอะไรจะค่อนข้าง หาเงินง่ายนะคะ หาเงินง่าย พวกนายหน้าขายประกันขายที่ดินอะไรพวกนี้ ค่อนข้างจะดีนะคะ คือ มีเรื่องของกระแสการเงินเข้ามา เป็นรายได้พิเศษก็ได้นะคะ เป็นงานที่บอกว่าแบบว่า ทำน้อยแต่ได้เงินเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเรื่องของโชคลาภในเรื่องของเงินทองนะคะ สำหรับไพ่สามเหรียญนี้นะคะ จะให้โชคกับคนที่เป็นคนทำงานด้านงานฝีมือทุกแขนงนะคะ ไม่ว่าจะจับงานอะไรก็เจริญรุ่งเรืองได้หมดเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็เงินเดือนขึ้นนะคะ เป็นไพ่ที่ดีประกบคนกุมนะคะ มาดูตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามเนี่ยเป็นไพ่สิบดาบนะคะ ตำแหน่งนี้จะไม่โอเคจะไม่โอเคนะ ตำแหน่งที่สามเนี่ยเป็นตำแหน่งของคุณพ่อ แล้วก็ตำแหน่งของเจ้านายหัวหน้า นะคะ ไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่สิบดาบ ก็ระมัดระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ เจ้านายหัวหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ในในตำแหน่งของเจ้านายหัวหน้าแล้วก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คุณอาจจะขาดคนที่มาคอยสนับสนุนส่งคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเรียกว่าการเจ็บป่วยการหลั่งน้ำตาการสูญเสีย การเสียชีวิตนะคะ บางทีอาจจะหมายถึงว่าผู้หลักผู้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายหัวหน้าที่คอยสนับสนุนคุณในช่วงนี้เขาล้มหายตายจากไปหรือว่าเขา หมดอายุ ของการทำงานคือเกษียณอายุอะค่ะเกษียณอายุการทำงานไปก็เลยไม่มีคนที่จะคอย support หรือว่าช่วยสนับสนุนในตรงนี้นะคะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งไพ่ใบนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของคุณพ่อด้วยนะคะก็ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อผ่าตัดหรือว่ามีโรคประจำตัวป่วยหนักนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ แต่ว่า ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกันระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่มีอำนาจกว่าเราเนี่ยอาจจะทรยศหักหลังหรือว่าแทงข้างหลังได้นะคะเป็นไพ่ของความโชคร้ายความ ทุกข์โศกความเศร้าเสียใจเหมือนกันนะคะหรือว่าการสูญเสียญาติคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะเป็นไพ่ของการสูญเสียอุบัติเหตุด้วยนะคะแต่ขึ้นตำแหน่งของอันนี้เนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ต้องบอกว่าให้ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าระวังผู้หลักผู้ใหญ่ จะเรียกว่า ทรยศหรือว่าหักหลังเราอันนี้ก็ ระมัดระวังสำหรับคนกุมภ์นะคะมาดูตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งบ้านเรือนนะคะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยคนรักคู่ครองนะคะ คุณได้ไพ่สเตรนนะ ไพ่สเตรนนี่ก็จะบอกว่า เป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมนะคะเป็นตำแหน่งบ้านของคุณนะคะตำแหน่งบ้านของคุณครอบครัวของคุณนะคะก็ไพ่ใบนี้แสดงออกถึงความแข็งแกร่งด้วยนะคะความแข็งแกร่งความมั่นคงนะคะแล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่า ทางบ้านหรือฝั่งครอบครัวของคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ เรียกว่าควบคุมสถานการณ์อยู่นะคะถ้าเป็นคนรักคู่ครองเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เรียกว่ามีความเข้มแข็งความอดทนแล้วก็ควบคุมจิตใจได้ดีนะคะ ก็เรียกว่า แม้จะเกิดเรื่องเกิดปัญหาอะไรก็ตามเขาจะสามารถควบคุมตัวเองได้แล้วก็แก้ปัญหาได้เป็นคนที่มีความเข้มแข็งแบบอ่อนนอกแข็งใน นะคะข้างในจิตใจจะเข้มแข็งอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะถ้าไพ่ใบนี้นะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆจะแก้ปัญหาได้ถ้าคุณมีปัญหากับทางบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะคะ คุณน่าจะสู้ไม่ได้ <laughs> เขาน่าจะแบบว่า มีอำนาจที่จะควบคุมคุณได้เยอะกว่าน่ะนะคะถ้าตำแหน่งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น ท่านชายราศีกุมหรือท่านหญิงราศีกุมก็ก็ตามนะคะตำแหน่งของบ้านของคุณเรียกว่า มั่นคงแล้วก็มีความ มีอำนาจในตัวเองหรือว่าแฟนคนรักคู่ครองตอนนี้เขาค่อนข้างจะมีอำนาจเหนือคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ห้านะคะ ของคุณจะเป็นไพ่ เด็กถือเหรียญ คือที่ผ่านมาหลายๆคนจะมีเรื่องของการสะสมเงินนะคะ สะสมเงิน มีการประหยัดอดออม แล้วก็ รู้จักใช้เงินนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นโอกาสในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะมีการทำธุรกิจเสริมเข้ามาเล็กๆน้อยๆ เป็นการเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆ เพื่อเสริมรายได้ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เรียกว่า หารายได้เสริมช่วงที่ปิดเทอม ช่วงที่เรียนหนังสืออะไรประมาณนี้นะคะ เป็นโอกาสทางด้านของการเงินนะคะ แต่มันเป็นเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวข้องกับการเงินอะไรประมาณนี้นะคะ มีรายได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ส่วนตำแหน่งที่หกเนี่ยเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่สี่ถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเบื่อหน่ายนะคะ ความน่าเบื่อหน่ายการไม่ยอมรับ สิ่งที่เป็นอยู่นะคะ ไม่เรียกว่าไม่ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วก็เป็นคนช่างเลือกนะคะ หรือว่าได้สิ่งของที่เราไม่ต้องการนะคะ เป็นสภาพความเป็นอยู่ที่ คุณไม่ค่อยจะปรารถนาเท่าไหร่นะคะ เป็นไพ่ของอนาคตนะคะ แต่ตำแหน่งที่เจ็ดของคุณเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยคือความโศกเศร้าเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีความทุกข์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆที่ผิดพลาดมาในอดีต ทำตัวเอง ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า จิตตกหรือว่า ไม่มีพลังงานในชีวิตนะคะ ก็เรียกว่าเป็นไพ่ของความผิดหวัง ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เรียกว่า เอ่อ อาจจะเลิกราหย่าร้างกับคนรักมาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งที่แปดเนี่ยเป็นไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่เดอะซันเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ของโอกาสและความหวังนะคะ แล้วก็ไพ่ของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะ ไพ่เดอะซันขึ้นมาในตำแหน่งที่แปดก็เรียกว่าคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีชื่อเสียงมีเกียรติยศเป็นที่รู้จักของสังคมนะคะ แล้วก็เพื่อนหรือว่าคนที่คุณรู้จักเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง แล้วก็มีหน้ามีตาในสังคมน่ะนะคะ บางคนก็เรียกว่า เป็นดารงดาราก็มีนะนะคะสำหรับไพ่เดอะซันนะคะ นอกจากนี้ไพ่เดอะซันยังเป็นไพ่ที่ ให้พลังงานกับชีวิตคุณในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ การมีโอกาสที่คุณจะถูกหวยรวยเบอร์ไหม ก็มีนะคะ แต่ว่าก็ซื้อกับ ซื้อกับคนที่คุณรู้จักแล้วกันนะคะ อาจจะไม่ไม่ใช่คนใกล้ๆตัว อาจจะเป็นคนที่ไกลตัวหน่อยนึง อะไรประมาณนี้ แต่เป็นคนรู้จักของคุณก็ได้นะคะ เป็นไพ่ที่เรียกว่าที่ดีมากๆเลย เป็นโอกาสในชีวิต แต่ว่าถ้าใครที่แต่งงานแล้วอยากได้บุตร ก็มีโอกาสได้บุตรนะคะ บุตรของคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชายนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่ มีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตามีคนรู้จักเยอะอะไรประมาณนี้ ในส่วนของ ท่านหญิง ลัคนาราศีกุม คนที่จะเข้าหาคุณนั้นนะคะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะถือเรื่อง ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นท่านชายราศีกุม คุณผู้หญิงที่คุณจะได้เจอเนี่ยก็คือหรือว่า คนที่คุณจะได้พบเนี่ยจะออกแนวแบบว่าเป็นคนจริงใจรักใครรักจริงรักเดียวใจเดียวอะไรประมาณนี้นะคะแต่ เขาจะค่อนข้างเป็นคนที่อีกแนวหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ เข้มแข็งในตัวเองมีพลังอำนาจในตัวเองนะคะมี power ในตัวเองอะนะคะเป็นคนที่สามารถ เลี้ยงดูตัวเองได้โดยไม่พึ่งพาใครมีหน้าที่การงานที่มั่นคงด้วยนะคะทั้ง ท่านหญิงท่านชายจะออกแนวแนวนี้นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบนี่เป็นความคิดของคุณนะคะ อำนาจในในการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่คุณอยู่ที่คุณว่าจะเลือกอะไรด้วยนะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของความเสี่ยง นะคะคุณกำลังคิดที่จะเสี่ยงทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่า อยากจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของ ความลำบากใจในการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าไม่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องของ อ่า การงานก็ได้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งสุดท้ายใบที่สิบเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วยเนี่ย เอ่อเหมือนมีความสุขมากลันล้ามากเลยแต่ไพ่มันยังไม่ครบเต็มสมบูรณ์นะคะ มันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของความหมายที่บอกว่า แท้จริงแล้วอ่ะคุณมีความสุขจริงหรือเปล่า ในความเป็นอยู่ของคุณปัจจุบันเนี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่พอใจในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่พอใจในชีวิตที่เป็นอยู่แต่จริงๆแล้วคุณ พอใจมันจริงหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า บางทีเราก็ทำตัวที่แบบว่ามั่นใจในตัวเองเกินไปหรือว่า แสดงออก มาให้คนอื่นรู้ว่าเรามีความสุขมากทั้งๆที่ความจริงแล้วถ้วยของเรามันยังไม่เต็มสิบเราไม่ได้สุขเต็มที่อะนะคะมันจะเป็นแบบนั้น ในอีกกรณีนึง มันจะเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้าไม่เชิงว่ารักสามเศร้าแต่เป็นความรักที่เป็นรักซ้อนรักแทรกนะคะเหมือนมีคนคบคนคุยสองคนอะไรประมาณนี้นะคะ คุยซ้อนคุยซ้อนหลายคนอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสได้นะคะเพราะว่า ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่อ่า มีความมั่นใจในตัวเองสูง มั่นใจว่าตัวเองหล่อตัวเองสวยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการงานแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ อาจจะมีงานเสริมเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ไพ่ตำแหน่งบ้านของคุณน่ะดีนะคะ ตำแหน่งบ้านค่อนข้างจะมีความมั่นคงแล้วก็แข็งแกร่งนะคะ หน้าที่การงานในตำแหน่งนี้ก็ หน้าที่การงานของแฟนของคุณนะ คนกุมก็จะเรียกว่ามีความมั่นคงนะ ถ้าเป็นไพ่สเตนเรียกว่าเขาควบคุมสถานการณ์อยู่นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะมีปัญหาอะไรเขาก็น่าจะ แก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ ควบคุมสถานการณ์ได้ดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ สำหรับไพ่สเตนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ต้องระวังมีไหม ที่ต้องระวังคือระวัง ผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่มีการติดต่อประสานงานกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายหัวหน้าก็ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ หากคุณจะต้อง มีเรื่องของการทำธุรกรรมสัญญาต่างๆ หรือว่าตกปากรับคำกับเจ้านายหัวหน้าไว้ ก็ขอให้มีหลักฐานไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าไพ่สิบดาบมันหมายถึงการ แทงข้างหลังทรยศหักหลัง ว่าบอกว่าจะให้แล้วก็ไม่ให้อะไรประมาณเนี้ย กลับคำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือว่าตลบหลังเราก็ต้องระมัดระวังมีหลักฐานอะไร ไว้ก็ดีนะคะ แต่อีกคำทำนายหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย อาจจะเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาในเรื่องสุขภาพต้องเข้าผ่าตัดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ โชคลาภก็มีอยู่นะคะ โชคลาภมีอยู่ เรื่องการเงินเนี่ยก็ถือว่าดีเลยคนกุมนะคะ การเงิน การเงินถือว่าใช้ได้นะ การเงินถือว่าใช้ได้แล้วก็ มีเรื่องของมีโชคในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ความรักล่ะ ความรักคนโสดมีโอกาสที่คุณจะเจอคนดีๆเข้ามานะคะ คนกุมเพราะว่าดาวพฤหัสทับลัคนาคุณด้วยนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะคุณจะเจอคู่ ที่เป็นคนที่เรียกว่ามีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน มี power ในตัวเองนะคะ มีความน่าเกรงขามนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นที่ เป็นที่รู้จักของสังคม มี หรือว่าเป็นคนบุคลิกหน้าตาดีอะไรประมาณนี้ มีโอกาสนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ส่วนในเรื่องของ คนคุยนะคะ คนคุยเนี่ยก็ระวังเรื่องรักซ้อน ระวังคู่ของเราหรือตัวของเราเองนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาคุย ไม่เชิงแม่หมอไม่บอกว่าเป็นรักสามเศร้านะ ถ้ารักสามเศร้ามันจะ มันจะเป็นลักษณะของไพ่เดวิลดีกว่า เพราะว่ารักสามเศร้าแล้วมันจะเป็นไพ่ที่มีความ toxic แต่ว่าไพ่ถ้าบอกว่าเป็นรักซ้อนรักแทรกเนี่ยมันหมายถึงว่าคนเข้ามา เตาะเตาะแฟนของเราอะไรประมาณเนี้ย มาแอบมาคุยมาแบบ ชะไม้ ชายตาแลมองแฟนของเราอะไรประมาณเนี้ย ไม่งั้นแฟนของเราก็ ไปแอบคุยกับเขาอะไรประมาณเนี้ย คือไพ่มันยังไม่ toxic มากนะคะ แต่ในบางคนบางคู่นะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสที่คุณกำลังตัดสินใจที่จะเลิกรา หย่าร้าง หรือว่าจบความสัมพันธ์นะ เพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาแต่มันทำให้คุณรู้สึกว่าแย่นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ความสุขของฉัน ฉันพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วคุณอาจจะไม่ใช่ความสุข ที่แท้จริงของคุณเท่าไหร่ แต่คุณก็อยากจะตัดปัญหานี้ออกไปก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าสถานะไพ่ตำแหน่งแรกของคุณก็คือไพ่ พ่อม่ายเหมือนกัน ไพ่สรุปของคุณก็เป็นพ่อม่ายเหมือนกันนะคะ มีโอกาสนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ คนมีคู่นะคะ คู่คู่ครองคนรักนี่ก็ เรียกว่าอ่า ค่อนข้างจะข่มคุณพอสมควร เพราะว่าเขาเป็นไพ่ใหญ่แล้วก็ Major Arcana ไพ่ของเขาทรงอิทธิพลแล้วก็ มีพลังในตัวเองสูงนะคะ ก็เรียกว่าเขามี power พอสมควรแหละนะคะ คือเขาจัดการบริหารจัดการในเรื่องของครอบครัวได้ดีนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ โดยรวมก็ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดี แต่ที่ต้องระวังคือไพ่สิบดาบนี่แหละ สู่ภาพผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ ระวังเรื่อง การทรยศหักหลังจากคนที่มีอาวุโสกว่า หรือว่าคนที่อายุเยอะกว่าเราอะนะคะ หรือว่าจากเจ้านายหัวหน้าก็ได้ จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนกุมนะคะ ก็เป็นการทายทั่วไปเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสมาก บางคนอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าในเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ